สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บถั่วพลูกันนะคะ นี่ค่ะถั่วพลูข้างหลังเราเลยนะคะ นี่ค่ะถั่วพลูของเรา นี่เราได้ปลูกไว้ในเข่งนะคะ อายุประมาณ2 เดือนแล้วค่ะ เริ่มออกผลผลิตให้เราบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะเลือก ฝักใหญ่ๆเอาไปกินกันนะคะ เก็บเสร็จแล้วค่ะ นี่ได้6 ฝักค่ะ เก็บวันแรกนะคะ เก็บวันแรกก็พอได้กินค่ะ เดี๋ยวเราเก็บถั่วพลูเสร็จ เดี๋ยวเราจะไปตัดมะระกันค่ะ มีมะระลูกหนึ่งเก็บได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปตัดมะระกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นี่เราก็ได้ตัดผักของเราเสร็จแล้วนะคะ ลูกใหญ่มากเลยค่ะรอบนี้ ใหญ่กว่ารอบที่แล้วที่เราตัดไปนะคะ แล้วก็ยังมีบวบงูด้วยค่ะ บวบงูนะคะ มะระขี้นกของเราก็ปลูกไว้ค่ะ มะระขี้นก นี่เราก็ได้ผักของเราไปทำกับข้าวแล้วนะคะ ไม่ต้องไปซื้อที่ตลาด ปลูกกินเองก็จะช่วยเราประหยัดค่าใช้จ่ายในบ้านนะคะ นั้นวันนี้ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ